เคล็ดลับขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศแบบไม่ต้องบนก็สมหวังเป็นช่วงเทศกาลคเณศจตุรถีนะคะ
ช่วงนี้
บอกเลยว่าเป็นช่วงวันเวลาที่ดีมากๆในการขอพรพระพิฆเนศเชื่อกันว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่พระพิฆเนศเสด็จมาที่โลกมนุษย์นะคะ
เขา
ยาว สิบ วัน สิบ คืนไปจนถึงวันที่ หก กันยายนเทศกาลเนี้ยเขาถือว่าเป็นวันประสูติของพระพิฆเนศ
ซึ่งเทศ ขนาด
วันเกิดเราเรายังอยากให้คนมาอวยพรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันถึงก็สวดบทสวดบูชาท่าน
มาค่ะ
แล้วก็อวยพรให้ท่านมีความสุข หรือว่าใครจะพูดอวยพรอะไรเนี่ยก็พูดได้เลยนะคะจากที่อวยพรให้พระพิฆเนศเสร็จแล้วก็ถึงจะพูดว่าความเมตตาอำนวยอวยพรจากองค์พ่อช่วยประทานพรให้กับลูกก็ขอพรได้เลยสุดท้ายให้พูดปิดจบหลังจากที่ขอพรเสร็จว่าบุญใดที่ลูกได้ทำลูกขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้แก่องค์พ่อด้วยดูนะ
หลัง ขอ แล้ว ค่ะ บุญ ลองคิด
ถ้าสมมุติว่าเราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแล้วมีคนมาอวยพรวันเกิดให้มีคนมาอุทิศบุญก็คงจะรีบประทานพรให้เลยใช่ไหมที่สำคัญเลยคือการตั้งจิตแล้วก็ตั้งสมาธิให้ได้นิ่งที่สุดนะคะพูดแบบนี้ทุกครั้งแล้วก็สมหวังทุกครั้งเลยค่ะ
ให้ สิ่ง หมุน